クリクリ。
สวัสดีท่านผู้เจริญลิสต์เรื่อยเปื่อย Master Duel Pro EP หนึ่งสองแปด วันนี้มากับ deck Primordial เป็น archetype มังกรบรรพกาลเอฟเฟกต์โคตรแจ่มที่จะทำให้การเล่นมอนเหลืองของคุณไม่น่าเบื่ออีกต่อไป มีของช่วย negate รีมูฟและ เอ็น ที อาร์ แต่จุดเด่นของ deck จริงๆแล้วไม่ใช่ตรงนี้ แต่มันคือความเทพของ Ace Monster อย่าง Alexandrite Dragon ที่ไม่สามารถโดน negate ได้นั่นเอง Forbidden Droplet Skill Drain Imperm Effect Veiler ก็เอาพี่ไม่ลง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดู decklist กันเลยว่ามีเชี่ยอะไรกันบ้าง นี่ก็เป็น decklist คร่าวๆของเราเนี่ยครับ อันดับแรกเราก็มาดูกันในส่วนของ Extra Deck กันก่อน Extra Deck ใส่ได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีควรมี Chaos Angel สักสามใบเพราะว่าได้ใช้บ่อยอยู่ ใบนี้ถ้าอัญเชิญด้วย monster ธาตุแสง monster synchro ของเราทุกใบ จะไม่รับผลเชี่ยอะไรเลยจาก monster อีกฝ่าย และถ้าเราใช้ monster ธาตุมืดเป็นวัตถุดิบการอัญเชิญ monster ทุกตัวใน field เราจะไม่ตายจาก battle ช่วยคุ้มกะลาหัว monster ใน field ของเรานะฮะ และการ์ดที่เหลือก็ใส่ได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะครับ ถ้าอยากจะจัดตามก็ตามนี้เลย Divine Arsenal Double A Suit Sky Thunder Super Star Slayer Typhon Sky Crisis Bagooska Heartland Drago Five Head Link Dragon Mekk-Knight Crusadia Abramex Nightmare Phoenix เอส พี Little Knight น้อง ไอ พี Masquerena Link Kuriboh ถัดไปเป็น main deck ครับ The Huge Revolution is Over ใส่มาสองใบ Infinite Impermanence แล้วก็การ์ดในธีมครับ Primordial Opener ประกาศชื่อมอนเหลืองหนึ่งชื่อ และถ้าเราไม่มี monster อยู่ใน field เราสามารถ special มอนเหลืองชื่อที่เราประกาศออกมาได้จาก deck หรือจากสุสาน และหลังจากนั้นเราจะไม่ได้รับ damage จากการโจมตีที่เกี่ยวพันกับ monster ที่ประกาศไป และการ์ดที่เป็น monster ติดชื่อ Primordial และเอฟเฟกจากสุสานครับรีมูฟใบนี้แล้วก็เลือกมอนเหลืองหนึ่งใบที่เราควบคุม หรือที่อยู่ในสุสาน หลังจากนั้นแย่ง monster อีกฝ่ายหนึ่งตัว ที่มีพลังโจมตีมากกว่าการ์ดที่เราเลือกไป เอฟเฟกนี้ใช้ได้แค่ใน turn อีกฝ่ายเท่านั้น Grave of the Super Ancient Organism มอนสเตอร์เวลหกหรือสูงกว่าที่ special ออกมาใน field จะไม่สามารถสั่งตีได้ Evenly Matched ใส่มาสองใบเผื่อได้ใช้ Primordial Chiller สั่งใช้งานการ์ดใบนี้โดยการโชว์ monster ติดชื่อ Primordial หรือมอนเหลืองในมือ ถ้ากรณีที่เรามีมอนเหลืองเวลห้าหรือสูงกว่าใน field เราไม่จำเป็นต้องโชว์การ์ดในมือ เพื่อที่จะเลือกการ์ดหนึ่งใบใน field negate การ์ดใบนั้นและรีมูฟออกไป ถ้าเราควบคุม Primordial Monster เราสามารถเซตการ์ดใบนี้จากสุสานได้ Call by the Grave Primordial Tamer จ่าย point สองพัน ประกาศชื่อมอนเหลืองหนึ่งใบ และหลังจากนั้นถ้าเราไม่มี monster สามารถ special มอนเหลืองที่ประกาศไปข้างต้นได้ เรียกออกมาในสภาพนอนยิ้ม และการ์ดใบนั้นจะไม่ตายจาก battle จนจบ turn อีกฝ่าย ถ้าอีกฝ่ายอัญเชิญแบบปกติ เราสามารถรีมูฟใบนี้จากสุสานเพื่อเลือกมอนเหลืองใน field เรา หรือในสุสาน หลังจากนั้นรีมูฟการ์ดหนึ่งใบใน field อีกฝ่ายที่มีพลังโจมตีน้อยกว่าการ์ดที่เราเลือกไป Primordial Imperial มอนเหลืองทุกใบและ monster ติดชื่อ Primordial ที่เราควบคุมพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามร้อย ต่อจำนวนมอนเหลืองในสุสานที่มีชื่อต่างกัน turn ละครั้งถ้าการ์ดใบนี้ถูกสั่งใช้งาน เราสามารถ search การ์ดติดชื่อ Primordial จาก deck ขึ้นมือได้ และเอฟเฟกต์สุดท้ายครับ ประกาศชื่อมอนเหลืองหนึ่งชื่อ หลังจากนั้น special การ์ดนั้นออกมาจาก deck มือหรือสุสานได้ ของโคตรดีครับใบนี้ Odd of Extravagant Piercing the Darkness ทุกครั้งที่มอนเหลือง special หรือ normal ออกมา เราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ และเมื่อมีการโจมตีที่เกี่ยวพันกับ monster ของเราที่เป็นมอนเหลืองเวล ห้า หรือสูงกว่า หรือ monster synchro หรือ Xyz ที่เคยใช้มอนเหลืองเป็นวัตถุดิบ การ์ดใบนั้นจะได้รับการปั๊มพลังแม็กซี่น้องอุระระและ S monster ประจำ deck ครับ Imperial Dragon The Primordial Dragon ใบนี้จำเป็นจะต้องเรียกโดยการสังเวยมอนเหลืองหนึ่งตัว ใน turn ของผู้เล่นอีกฝ่าย Quick Effect โชว์การ์ดใบนี้จากมือ หลังจากที่ Effect Resolve อัญเชิญแบบสังเวย monster ติดชื่อ Primordial หนึ่งใบ และเอฟเฟกเมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบสังเวยออกมา เราจะได้รับเอฟเฟกดังนี้ negate effect monster อีกฝ่ายทั้ง field Remove monster อีกฝ่ายที่เขาควบคุมทุกใบ ที่มีธาตุหรือเผ่าเดียวกันกับ monster ที่เรานำมาสังเวยเพื่อเรียกใบนี้ Flame Whale Guard Alexandrite Dragon Labradorite Dragon และ Blue-Eyes White Dragon มีเอฟเฟกต์ลับก็คือจะขึ้นมือ turn แรก และไม่โดน negate จากการ์ดอีกฝ่าย หลังจากนี้จะเป็นการ duel ฮาตาติดครับ แพ้คือแพ้ชนะคือชนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดู replay กันเลย สวัสดีเกมที่หนึ่งครับ รอบนี้เราก็ได้เริ่มทีหลังอีกฝ่ายเขาก็เล่นเป็น deck Dragon Maid เรียกออกมาเป็นน้องลมใช้เอฟเฟกต์น้องลมโม่หนึ่งใบและนำไปขึ้นเป็นมังกรลิงหนึ่งทำการชุบออกมาครับเป็นน้องลมและขึ้นเป็น Hieratic Seal Dragon พร้อมกับเซตหนึ่งจบ turn เรียกได้ว่าเป็นบอร์ดที่ค่อนข้างน่ารักกันเลยทีเดียวนะฮะเราก็เปิดด้วย Piercing Darkness พร้อมกับเปิดด้วย Primordial อีกฝ่ายก็ไม่รอช้าใช้เอฟเฟกต์ของ Hieratic Seal Dragon เพื่อที่จะเตะการ์ดของเรากลับเข้าไปใน deck แต่เราก็มี Called by the Grave อยู่ขึ้น chain ที่ สาม ครับ เป็น Infinite Impermanence แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เราไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์แต่อย่างใด เปิดด้วย Branded Regain เราก็ขัดด้วยน้องอุระระในทันที ตีด้วย Typhoon Sky Crisis เซตการ์ดหนึ่งใบแล้วก็จบ turn ครับทีนี้ เข้าสู่ turn ที่ สาม ครับ อีกฝ่ายเรียกเป็นอลูเบอร์ search หนึ่งใบเป็น Branded Fusion เราก็ Super Ancient Organism และเรียกเป็น Imperial Dragon และใช้เอฟเฟกต์ของ Imperial Dragon ทำการเคลียร์ monster ทุกใบใน field ของเขา เรียกออกมาเป็นน้องลมอีกรอบ และเปิดด้วยเอฟเฟกต์ของน้องลมโม่ไปอีกหนึ่งใบ และเรียกออกมาเป็นน้องมืดครับใช้เอฟเฟกต์น้องมืด search หนึ่งใบพร้อมกับจบ turn ตัดภาพมาที่ turn สี่ครับทีนี้ใช้เอฟเฟกต์ของไทฟอน Sky Crisis เตะการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือและเราก็ตีด้วยไทฟอนพร้อมกับจบด้วย Imperial Dragon ของโคตรดี สวัสดีเกมที่ สอง ครับ รอบนี้ก็ได้เริ่มก่อนอีกฝ่าย เราก็เปิดด้วย Piercing Darkness แล้วก็ใช้เป็น Imperial Search หนึ่งใบขึ้นมือ และเปิดด้วย Primordial จ่าย point สองพัน special ออกมาแบบพิเศษเป็น Laborite Dragon เมื่อมอนเหลืองถูกอัญเชิญออกมาเราจะได้จั่วหนึ่งใบ special ออกมาแบบพิเศษเป็น Alexandrite Dragon ขึ้นเป็น Chaos Angel ด้วยเอฟเฟกต์ของ Chaos Angel จะไม่รับผลเชี่ยเลยเลยจาก monster ของอีกฝ่าย และเราก็ยังมีเอฟเฟกต์กันตายจาก Battle อีกด้วย และเป็น turn ที่ สอง ของเขาครับ เปิดด้วยหญ้าที่บ้านรกเหลือเกินโม่การ์ดไปเยอะพอสมควรและเปิดด้วย spell card Monster Reborn ชุบออกมาเป็น Guardian Slime และนำไปขึ้นเป็น Egyptian God Slime หยิบหนึ่งใบเป็นเทพราครับ สังเวยอัญเชิญ เรียกเป็นมังกรฟ้าโอซิริสและตามด้วยการ์ดเวทพัฒนาร่างเทพ เพิ่มพลังให้กับมังกรฟ้าโอซิริส หนึ่งพัน จากนั้นตามด้วยการ์ดกับดักรีไว Sky God หยิบเวทชุบชีวิตขึ้นมือ และหลังจากนั้นเข้าสู่ Battle Phase ครับ เราก็ทำการปั๊มพลังให้กับ Chaos Angel เป็น หมื่นห้าพัน แต่มันเป็นสภาพตั้งป้องกันว่ามันกันไม่ได้ และในขณะนั้น Chaos Angel ของเราก็ออกจาก field ไปเพราะเอฟเฟกต์ของเทพ เอฟเฟกต์อันเอฟไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย เกมที่ สอง ก็เลยเจ๊งไปด้วยมังกรฟ้าโอซิริสถึงกับไส้แตกกันเลยทีเดียว มึงนี่มันรูปหล่อจริงๆ เมื่อการ์ดใบนี้สั่งตี เราสามารถทำให้อีกฝ่ายส่ง monster หนึ่งใบที่เขาควบคุมลงสู่ฐานไป สวัสดีเกมที่ สาม ครับ รอบนี้เราก็ได้เจอกับ deck Xyz ธาตุน้ำเปิดด้วยการ์ดเวท search เราก็ขัดด้วยน้องอูราร่า อีกฝ่ายก็ขึ้นเป็น Buzzsaw Shark เราก็ไม่รอช้าเปิดเป็นแม็กซีแต่ก็โดนขัดเรียกออกมาเป็นบิ๊กจอ และนำไปขึ้น Xyz เป็นบาฮามุด Shark special ออกมาแบบพิเศษเป็นเลียเวทานดราก้อนเวอร์ชั่นใหม่ และนำไปขึ้นเป็น Xyz Armor Torpedo หยิบการ์ดขึ้นมือ สอง ใบ และไป rank up Xyz อีกรอบ เรียกเป็น Full Armor Dark Knight Lancer special ออกมาเป็นบิ๊กจอ search หนึ่งใบเป็นปลาฉลาม เรียกเป็นแมงกะพรุน Jellyfish และ special มอนลัวๆครับ เรียกเป็น Shark Drake Leviathan ที่เห็นอยู่นี่คือบอร์ดที่โคตรจะแน่นตราบของอีกฝ่ายนะครับ ไอ้ Full Armor Utopia Ray Lancer มีเอฟเฟกต์ช่วยในการลดพลังโจมตี monster ของเรา ส่วนไอ Shark Drake Leviathan นี่มันมีเอฟเฟกต์ช่วยในการ negate เอฟเฟกต์ monster ของเราแล้วก็ลดพลังให้เหลือศูนย์แต่อย่าลืมไปนะครับ deck ที่เราเล่นวันนี้ก็คือ deck Super Ultimate มอนเหลือง Shark Drake Leviathan ไม่ได้แดกเรานะครับบอกเลย แต่สิ่งที่เราต้องระวังก็คือไอ้ Stealth Kraken นะครับ มันมีเอฟเฟกต์ในการยิง monster ของเรา และสามารถยิง life point ได้อีกเข้าสู่ turn ที่ สอง ครับ เปิดด้วย Primordial จ่าย point สองพัน special และตามด้วย การ์ดเวทครับทำการรีมูฟแมงกระพรุนของอีกฝ่ายออกไป และหลังจากนั้นเราก็เอาอเล็กซานไดรดราก้อนไปขึ้นเป็น Xyz Super Star Slayer Typhon Sky Crisis ถอด Xyz หนึ่งเพื่อเตะการ์ดหนึ่งใบกลับเข้าไปใน deck เราก็เลือกเป็น Xyz Armor เข้าสู่ turn ที่ สาม ครับอีกฝ่ายตีมาด้วย Shark Drake Leviathan เราก็ปล่อยให้เขาตีไปครับเพราะว่าไม่มีการ์ดขัดและซ้ำมาอีกทีด้วย Full Armor Dark Knight Lancer เราก็ไม่รอช้าเปิดสวนด้วย Opener ทำการ special ออกมาแบบพิเศษครับเป็นมอนเหลืองเวลหกธาตุมืดของเราพลังโจมตีศูนย์และรอใช้เอฟเฟกต์จากสุสานครับเพื่อ เอ็น ที อาร์ การ์ดอีกฝ่ายมาใน field เรา นี่คือการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะครับท่านผู้เจริญ แย่ง Shark Drake Leviathan ของอีกฝ่ายมา ถ้าจะ เอ็น ที อาร์ มาเฉยๆมันก็กระไรอยู่ เราก็ไม่รอช้าใช้เอฟเฟกต์ของ Shark Drake Leviathan ครับลดพลังโจมตี monster อีกฝ่ายให้เหลือศูนย์และในช่วง end phase ก็จะกลับไปหาอีกฝ่าย อย่างน้อยก็รู้สึกว่าใช้คุ้มแล้ว เปิดด้วย Primordial Imperial ครับแต่ก็โดนสอยด้วยการ์ดกับดักของเขาบูไอในมือก็ไร้ประโยชน์ชิบหายเราก็เลยจบ turn แต่เพียงเท่านี้ดีกว่า เข้าสู่ turn ที่ ห้า ตีมาด้วย Shark Drake เราก็ไม่มีของกันครับ และเป็น turn ที่ หก ครับ จั่วได้เป็น Primordial Chiller เราก็ทำการสอย Shark Drake Leviathan ของอีกฝ่ายออกไป และมาวัดใจกันใน turn ที่ เจ็ด ถ้าเขามี monster ลงเราก็เตรียมตัวเจ๊งครับ แต่อีกฝ่ายเหมือนจะไม่มีให้ลง เรียก monster ออกมาในสภาพนอนยิ้ม ใน turn ที่ แปด นี้เราก็จั่วได้เป็น Chiller เจ้าเก่าเจ้าเดิม น่าจะพอยื้ออีกฝ่ายได้อยู่ เปิดด้วย Tachyon Seven search หนึ่งใบ อันที่จริงเราสามารถ negate ได้นะครับ แต่ทำไมกูไม่ทำวะเนี่ย เรียกออกมาเป็นบิ๊กจอ เราก็ขัดในทันทีทันใดด้วย Chiller อีกฝ่ายก็สังเวยครับ เรียกเป็นแผงกระท็อปตีมาด้วยแผงกระท็อปพร้อมกับจบ turn และเข้า turn สิบเราครับทีนี้จั่วได้เป็น Imperial Dragon มาไม่ถูกเวล่ำเวลานะไอ้หนุ่ม และจบ turn กันไปเลย เราก็เลยต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจ กูซาต้านมอนธาตุน้ำมึงมาตั้งนาน มึงมาจบกูได้แผงกระท็อปเนี่ยนะ เดินทางกันมาถึงเกมที่ สี่ กันแล้วนะครับ ช่วงนี้ท่านใดที่ยังไม่ได้กด sub ก็กดได้เลยเด้อ เจอกับ deck Rescue Ace ครับรอบนี้ อีกฝ่ายทำการ search ขึ้นมือเรียกเป็นรถดับเพลิง แล้วก็เซตการ์ดสี่ใบครับ พร้อมกับจบ turn กันไปเลย กูอยากจะมีฮาร์ปี้สักใบจริงๆ อยากมาเคลียร์แผงหลังเขา แล้วก็จบ turn กันไปเลยในช่วง end phase นี่ก็เปิดด้วยเวทความเร็วสูง แล้วก็ขัดด้วยน้องโอราระเข้าสู่ turn ที่ สาม ครับเรียกออกมาเป็น Ace Monster Alexandrite Dragon แล้วก็เปิดเป็น Super Ancient Organism อีกฝ่ายก็ตีมาด้วยมอนเวลสี่แล้วก็กดยอม เรานี่มันโหดจริงๆ นิ่มตามเคย เดินทางกันมาถึงเกมที่ ห้า กันแล้วนะครับ รอบนี้อีกฝ่ายได้เริ่มก่อนเราเปิดด้วยซินฟูสปอย search เป็นน้องแบ็กวิชทำไมการ์ดยังเป็นภาษาจีนอยู่ เราก็ปาเป็นแม็กซีครับ อีกฝ่ายก็จบ turn กันไปเลย คุณเป็นคนดีจังครับ เปิดด้วย Pot of Extravagance move ไป หก ใบ เพื่อที่จะจั่วการ์ดสองใบได้เป็น Piercing Darkness พร้อมกับ Called by the Grave สองใบครับ อีกฝ่ายต้องมีสยองแน่นอน เราก็จบ turn แต่เพียงเท่านี้ตัดภาพมาที่ turn สาม เรียกออกมาครับ เป็นเดียเบลสตาร์แบ็กวิชเซตการ์ดหนึ่งใบเรียกเป็น monster theme White Forest และใช้เอฟเฟกต์ของน้องขาวครับ เราก็ปาเป็นน้องอุระระ จากนั้นไม่รู้ว่าอีกฝ่ายนึกคึมอะไรขึ้นเป็นน้อง เอส พี Little Knight มึงเอาเดียเบลสตาร์ใบก่อนมาตีกูมึงจะได้ damage เยอะกว่านี้นะครับคุณพี่ สงสัยเขาจะต่อให้เรานะครับเนี่ยทะลุมา พันหกร้อย point เราก็ทำตัวนิ่งๆไปก่อน เข้าสู่ turn สี่จั่วได้เป็น Imperial Road แปะเป็น Imperial Road search หนึ่งใบขึ้นมือ และทำการเปิดด้วยชิลเลอร์ครับ ยิงไปที่น้อง เอส พี Little Knight เพื่อที่จะเปิดช่องว่างให้ลงเทรเมอร์ สเปรย์ออกมาแบบพิเศษครับ แต่ถูกบังคับให้ลงในสภาพนอนยิ้ม S Monster สุดเทพ Alexandrite Dragon และด้วยเอฟเฟกต์ของ Piercing Darkness เราก็จะได้จั่วหนึ่งใบ แล้วก็เปิดด้วย Primordial ครับ สเปรย์ออกมาเป็นลาโบไร นำไปขึ้นเป็น Chaos Angel แต่ก็โดนขัดด้วยแตรดำเราก็ทำได้แค่เซตเป็น Ancient Organism พร้อมกับจบ turn กันไปเลย ใน turn ที่ ห้า นี้อีกฝ่ายก็เปิดเป็นน้องขาว โชคดีที่เขามีน้องขาวในสุสานอยู่แล้วเราก็เลยเปิดเป็น Called by the Grave ทำให้น้องขาวต้องโดน negate ไปถึง สอง turn เรียกออกมาแบบปกติ แต่ช้าก่อนโยม เราก็ไม่รอช้าขึ้น chain ที่ สอง เป็นเทรเมอร์เพื่อที่จะรีมูฟน้องขาวออกไปอีกฝ่ายก็จบ turn กันไปเลย เข้าสู่ turn ที่ หก ครับ เปิดด้วย Primordial เวทต่อเนื่อง สเปรย์ออกมาเป็น Blue Eye White Dragon ตัวหนึ่งด้วยเอฟเฟกต์ของ Piercing Darkness พร้อมกับจบ turn turn ที่ เจ็ด อีกฝ่ายก็เซตหนึ่งจบ turn ครับ เข้า turn แปด เราก็เรียกออกมาเป็น Alexandrite Dragon ตีด้วย Blue Eye และเอฟเฟกต์ของทราโกเดียจากมือก็ถูกสั่งใช้งานสเปรย์ออกมาแบบพิเศษหลังโดน damage และเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของทราโกเดียเราก็เปิดเป็น The Grave Super Ancient Organism และเข้าสู่ turn ที่ สิบ ครับเปิดด้วย Primordial สเปรย์ออกมาแบบพิเศษ สังเวยลาโบไรดราก้อนเพื่อเรียกออกมาเป็น Imperial Dragon เมื่อ Imperial Dragon ถูกอัญเชิญออกมา monster ที่เป็นธาตุมืดทุกใบใน field อีกฝ่ายจะถูกรีมูฟออกจากเกมทราโกเดียของเขาก็ต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจ ตีด้วยอเล็กซานไดรดราก้อนย้ำไปอีกทีด้วย Imperial Dragon แต่บูไอตีไม่ได้ครับ โดนการ์ดตัวเองขัดขา อย่าทำตามนะครับ เปิดการ์ดขัดขาตัวเอง อันที่จริง turn ที่แล้วเราสามารถเปิดเป็น Imperm ใส่ทราโกเดียได้ มันจะคุ้มมากๆ และเราจะได้จบสวยๆด้วยเอฟเฟกต์แอนิเมชันของบูไอ อีกฝ่ายเรียกออกมาเป็นไวบูดเราก็ ขัดด้วย Imperm อีกฝ่ายก็เลยลาโลกไปแบบสมัครใจ จบแล้วครับกับ deck Primordial ของเราถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะ support ช่องของเราตอนนี้ก็มีระบบสมัครสมาชิกกันแล้วเด้อเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาท ท่านจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ที่คนหล่อเท่เท่านั้นใช้ได้เครดิตต้นคลิป และสิทธิ์การดูวิดีโอก่อนชาวบ้านชาวช่อง ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปขอให้ทุกวันเป็นวันพระใหญ่ สาธุครับสาธุ deck Primordial มอนเหลือง best deck เต็มสิบ